นี่ครับท่านผู้ชมมาเนียง ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะ เฮ้ยถ่านพม่าเปล่าท่านผู้ชมละมุดป่า เม็ดมันก็เหมือนละมุดทั่วไปนะครับ มันลูกอะไรครับท่านผู้ชมเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ตอนนี้เราอยู่กันที่ในป่าประเทศพม่าซึ่งเราเดินมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วฮะตอนนี้มันสว่างแล้วครับก็เราเดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วตอนนี้แล้วก็หน้าผมมันเหมือนคนแบบว่าเพิ่งตื่นใช่ไหมก็นั่นแหละผมตื่นเช้าขับรถขึ้นมาถึงชายแดนแล้วก็เดินลงมาฝั่งพม่าเพื่อจะมาหาลูกมะเนียงให้ท่านผู้ชมได้ดูในป่าลึก มันก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าลึกมากนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราเดินเข้าป่าลึกไม่ได้นะครับผมฝนตก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้พวกผมจะได้ลูกมะเนียงไหมนะครับผมคุณผู้ชมรู้จักไหมมะเนียงเดี๋ยวถ้าผมเจอผมชี้ดูนะฮะถ้าเจอนะอินชาอัลลอฮ์ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่พักชั่วคราวนะฮะหิวครับท่านผู้ชมไม่ไหวเมื่อเช้าตอนประมาณตีสองตีสามเนี่ยผมกินข้าวไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เดินขึ้นเขาลงห้วยมาเรื่อยนะฮะก็หิวข้าวนะครับผมเอ้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมน้องบียักษ์ผู้ฆ่าแจ็คของเราก็จะเป็นคนก่อไฟนะฮะ
โอเคก่อไฟ
วันนี้เรา ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาป่าลึกมากนะฮะเดินมาก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ถึง จุดหมายนะฮะระยะทางที่เราเดินมาก็ประมาณหกกิโลจากสุดเขตแดนไทยนะฮะไม่รู้ว่าถ้าทหารพม่าเจอเนี่ยเราจะโดนว่ากล่าวตักเตือนแบบไหนหรือเปล่าเราไม่ได้มาทำอะไรนะฮะเราก็มาหาผักเฉยๆนะฮะมาเก็บพืชที่กินได้เฉยๆนะฮะก็เลยอยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าป่าที่นี่มันเป็นยังไงนะฮะ ในระหว่างทางนะฮะเราเก็บ ดอกดาหลามาท่านผู้ชมน่าจะรู้จักนะดอกดาหลาหลายหลายๆคนก็น่าจะรู้จักรสชาติมันจะเปรี้ยวๆนะครับผมแล้วก็หัวปีกล้วยป่านะครับผมอันนี้คือผักหวานป่าโชคดีมากเลยนะฮะที่นี่มันไม่มีทากนะครับผมแล้วก็น้ำที่นี่ใสมากนะครับแต่ยังไงก็ต้องกรองอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าทุกที่ที่น้ำไหลหรือน้ำใสนะฮะมันก็ไม่ได้แปลว่าสะอาดเสมอไปนะฮะเราเข้าป่าเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ทำไมมันจุดไม่ติดนี่ไงฝาเนี่ยช่วงนี้ตามชายแดนไทยพม่าฝนตกหนักนะครับผมฝนจะตกทุกเย็นเลยนะฮะที่ก็เลยชื้นนะครับผมก่อไฟก็ค่อนข้างจะยากนะฮะ ตกที่ตกหนักด้วยนะตกนานด้วยตกหนักด้วย
Kena lo punya tinya lo.
ยักษ์ผู้ฆ่าแจ็คมะม่วงอร่อยไหมนะ <laughs> แทะใหญ่ท่าทางจะหิวมะม่วงป่านะครับตอนแรกมันเป็นมะม่วงที่บ้านเนี่ยแหละแต่ว่าหิ้วมาในป่ามันกลายเป็นมะม่วงป่าไปเลย มะเนียงนี่ภาษากะหล่างเขาเรียกตานีซ่านะครับแต่ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกไหนซ่าถ้าแปลเป็นไทยแปลไงวะ
Hmm, มันเนียน ลูกเนียน
เออลูกเนียงลูกเนียงใช่ถ้าแปลเป็นแบบว่าเป็นคำเลย
แบบนี้
แต่นี่ก็ลูก
เด้อ
เอ่อลูกตะกร้านะฮะ
ต้น ลูกตะกาพี่ก่อน
<laughs> แล้วก็ ไหนซะก็ลูกตะกร้าอีกอะไรฮะภาษากะเหรี่ยงกับภาษากะหลังก็มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมภาษากะเหรี่ยงคลิปละคำ ตอนนี้ไฟของเราก็ติดแล้วนะฮะแกงดอกดาหลานะครับตูมๆเลยเนี่ยเราเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยมีบานด้วยนิดหน่อยนะครับผม
ดาลา ดอกดาลาป่าวะนี่กะ
ดอกดอกดาหลาป่านะเอามีดาหลามีมีป่ามีไม่ป่าด้วยเหรอ
มันอยู่ในป่าก็ต้องเป็นป่าดิ
นั่นน่ะดิหม้อใส่ได้หนึ่งกิโลจะแต่พวกผมจะใส่สามกิโลนะครับ
เขาเพื่อฝ่าเลยมั้ง แล้วปยาปยามาที่ปยา ลูกด้วยมาได้ ปยามาแล้วอยากเออกระตีมแล้ว
ที่โมดาแล้วค่ะปะคุณ
ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันละเพราะว่าข้าวเนี่ยผมห่อมาส่วนแกงมาทำกินที่นี่นะฮะ
ตรอเลยบ่ หมาเห่ามึงได้ยินไหมหมาเห่าอ่ะ
มีหมาเห่าด้วยเหรอ
ข้างบนนู่นมึงได้ยินไหมคุณยห้ากิโลค่ะ
เฮ้ยฐานพม่าเปล่าตอนนี้แกงรวมมิตรของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะมีทั้งผักหวานมีทั้งดอกดาราแล้วก็มีทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดอมันจะใต้พลึกอ่ะ
เขียวๆเนี่ยดอกเหมือนกันเป็นดอก
ปลาแล้วพยาทึก
แล้วก็ไอเนี้ยท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรอ่ะอร่อยมากผมชอบกินนะฮะเวลาผมเข้าป่าผมเจอผมจะเก็บมากิน มันจะ
จ้าพยาทึกด้วยยา
หอมมากเลยนะ มันต้องย่างมันต้องลนไฟ นะครับผมต้องลนไฟไปกินจิ้มกินกันกับน้ำพริกแล้วก็กินดิบๆก็ได้จริงๆอ่ะ
วิลเกว่าเนี่ย
จะต้มกินอะไรแบบนี้ก็ยังไม่เคยกินนะ
กว่าในชิก ตาบ้ง
อร่อยมากนะครับ
แล้วก็พลาดเที่ยวถ้าจะ
กับข้าวกับปลาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เอาเสื่อธรรมชาติมาปูนะครับผมเพื่อจะรับประทานอาหารในมื้อเช้ารอบที่สองแล้วกันรอบที่สองของผมนะครับผมถ้าทางอร่อยนะ
แล้วพระเจ้าวีละ ออกมาไหน พระเจ้าวีแต่อ้อมีชูอ้ออ้อชูมีค่ะ
ไม่มีช้อนเหรอเดี๋ยวผมก็จะรับประทานอาหารแล้วนะครับบิสมิลลาห์
เจ้า อนุเลลุ
อร่อยครับ
เดี๋ยวระวังนี่กัน
อ๋อมันนครมาตะคัน
แต่ละออกสีแล้ว
เป็นค่าเถื่อจ้ะค่ะ
พอฟัง
อืมอืม
ในเวลาปวดทานในเวลามุก อ่าจะมาช่วงมันอร่อยใจ
อ๋อน้องเขายี่ที่ยี่ที่ยาไทยยี่ที่อ๋อน้องเขา
อ๋อน้องขอละ
ผมหามอง
ตัวนี้นะปูกะ
มัน
เอากระติเดนะแต่อยู่กระติเดแต่ในดาวนุ่น
นี่ก็ยังมาที่เยอะ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหนังท้องตึงแล้วหนังตาก็ยันนะครับผมต่อไปก็จะพาท่านผู้ชมไปหาลูกมะเนียงแล้วนะครับผมกินข้าวในป่ามันอร่อยจริงๆเลยนะท่านผู้ชมลุยกันเลยครับ
แล้วท่อเออที่ดูพูดเลยนี่ท่อก็เล่นยาก
ต้นไม้ต้นขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม ขนาดขนาด ขนาดมหึมาเลยนะฮะ ที่นี่มีทากนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะมีทากเยอะมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าหน้าแล้งเนี่ยมันจะมีหรือเปล่ายิ่งฝนตกแบบเนี้ยมันก็น่าจะมีนะครับ
是嘞，你不要闹博个野人。
เนี่ยครับท่านผู้ชม น่าอย่าแหยงอะ แต่ก็ยังว่าเรามาถิ่นของมัน เราก็ต้องเจอมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าป่าที่เนี่ยมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม แล้วแล้วก็มาถึงยอดเขาสักทีนะครับหลังจากเดินขึ้นเขาทางก็ชันท่าก็ไม่ถือว่าเยอะมีนะครับ
นั่งพักก่อน
ต่อไปก็ต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วก็จะเดินหามะเนียงแถวนี้ต่อนะครับผมระหว่างทางแล้วก็โดนไปคนละตัวสองตัวผมนี่โดนไปสองตัวท่ากัดนะครับผม อย่างนี้นี่ไม่ว่านี่โคโรนามาเจอทัก ที่มันทึบมากเลยนะครับท่านผู้ชมผมจะถ่ายวิวที่แบบว่ามองไกลๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมคือมันล้อมรอบไปด้วยต้นไผ่ต้นไม้เนี่ยนะฮะเนี่ยสภาพเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะถ่ายภาพวิวให้ท่านผู้ชมเห็นได้ไงผมผมก็พยายามจะหา จุดที่มองได้ไกลๆนะแต่ไม่ไม่มีอ่ะ นอกจากว่าเราต้องปีนต้นไม้ต้นเนี้ย แต่ก็คงไม่ไหวนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีมะปรางป่าด้วยนะครับนั่นไงท่านผู้ชมมะปรางป่าลูกสุกเต็มต้นดกเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนั่นไง เห็นไหม เนี่ยครับท่านผู้ชมลูกมะปรางป่าแต่จริงๆลูกมันก็เหมือนมะปรางทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ว่าลูกเนี้ย มันกลมแล้วก็มันเล็กไปหน่อยมันตกใต้ต้นเยอะเลยนะครับผมเนี่ยครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมครับ เราเจอลูกมะเนียงแล้วนะครับผมตอนนี้น้องดียักษ์ผู้ฆ่าแจ็คก็กำลังปีนไปเก็บอยู่นะครับเพราะมันก็ค่อนข้างที่จะอยู่สูงเกินที่เราจะเอื้อมไปถึงนะฮะ
ว่าโอเลนดีจอตุ มาถ่ายรูปไปเรื่อยๆครับไม่ต้องใจครับ
ไม่สวยไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สวยนะ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวย อันนี้เนียงเล็กนะครับไม่ใช่เนียงใหญ่
哎，昨天那给我了，呃，也退过来。
เนี่ยครับมะเนียงทั้งหมดที่พวกผมหาได้กันมานะครับผมฝักสวยๆเลยนะครับ
ว่าตอนนี้อยู่แบบแล้วก็ไปอยู่
ท่านผู้ชมครับ น้องดีอยากผู้ฆ่าแจ็คเก็บมะม่วงป่ามานะครับผม
อันนี้ว่า我的你咋出来吧？嘿，买的那么去。
เดี๋ยวผมกินให้ดู
ที่นี่พูดว่า
หืมกลิ่นอย่างงามตีนเลย ผมพูดเล่น หอมมากเลยนะครับท่านผู้ชม หอมมากๆ แล้วก็หวานมากหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับแต่เม็ดมันใหญ่นะเนื้อมันน้อย
แต่โมโห
อืมแต่มันโหเอ้ยแต่มันหอม
บอกได้เหรอ
มามา
ตอนนี้เนี่ยเราช่วยเนี่ยก็อู้กอ
อืม
มามามาไปห้อง
หวานมากบอกตรงอัลฮัมดุลิลลาห์ ท่านผู้ชมครับ ผมเดินมาเจอละมุดป่าไม่มีกลิ่นนะฮะผมแกะให้ดู ก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับมีร่องรอยสัตว์มากินลูกที่มันสุกแล้วนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมละมุดป่า เม็ดมันก็เหมือนละมุดทั่วไปนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือมันกินไม่ได้นะมันสุกจนเน่าแล้วล่ะ มันหวานมากนะครับท่านผู้ชมหวานมากๆผมเคยกินอยู่นะมันลูกอะไรครับท่านผู้ชมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยไม่รู้กินได้เปล่า มันเป็นเถานะครับเนี่ยมีหนามด้วย นั่นนะครับ เป็นพวงเป็นพวงขึ้นไปเลยนะครับ ไม่รู้มันลูกอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ลงมาถึงห้วยนะฮะผมก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมกันเพียงเท่านี้คันมากใครที่ชอบในการทำทำคลิปของผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งแล้วกดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับ
บายบายใกล้ๆ
ตามน้ำแล้วคัน